ละฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องโยน ขอบพระคุณทุกคน ที่คอยอยู่คอยส่ง เป็นกำลังใจช่องน้อยๆของคอยที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะกะอยากมาพบพ้อกับเพื่อนๆเนาะค่ะมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆนะคะ อยากมาบอกมากล่าวอยากมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับนะคะ700ซับนะคะ ที่ติดตามนะคะให้กำลังใจพี่วิมาตลอดนะคะ ตั้งแต่เริ่มนะคะทำ YouTube จนกระทั่งมื้อนี้นะคะ
นะคะ จากจุดเริ่มแรกนะคะ
ที่มาดามอังกฤษได้มาเฮ็ด YouTube เนาะค่ะเนาะค่ะเกิดจากในการล็อกดาวน์นะคะ มีเวลาว่างมากเกินไปในช่วงนั้นนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่หันมาเฮ็ด YouTube โดยการใจฮักนะคะบ่ได้รู้เรื่องราวบ่มีความรู้หยังกันมากมายนะคะบ้านๆเนาะค่ะก็สิเป็นคนที่แบบว่าสิบอกว่าจังใดเนาะค่ะเนื่องจากว่าเฮาเกิดมาจากอีสานนะคะ
มาดามอังกฤษชีวิต
เป็นคนอีสานนะคะเนาะวัฒนธรรมนะคะก็สิเป็นชอบไปสไตล์บ้านๆเนาะค่ะเนาะบ่ว่าดนตรีสังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> ดนตรีที่เป็น intro ขึ้นมาของพี่วีนะคะสิเป็นคนชอบดนตรีพื้นบ้านของเฮานะคะ เสียงพิณเสียงแคนอีหยังไปประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะในการทำ YouTube นะคะก็อาจจะเป็นสไตล์แบบว่าง่ายๆนะคะพื้นๆนะคะ แต่ว่าก็อยากที่สื่อหรือว่าถ่ายทอดออกไปที่สุดก็คือความสุขนะคะ ความอยู่ง่ายนะคะ อยู่แบบง่ายๆนะแต่ว่ามีสุขค่ะ จึงใดก็ขอฝากช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆซึ่งช่องน้อยๆเนี่ยเด้อค่ะเดี๋ยวเอาไว้ในอ้อมกอดนะคะ อ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ช่องของมาดามอังกฤษนะคะก็สิมีการปลูกผักมีซีใบเด้อค่ะเด้อนะคะ
ปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้นะคะ ก็มีไปประมาณนี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ ก็ปลูกต้นไม้นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ต้นไม้ฟอกอากาศนำค่ะ นะคะ เก็บยามใดก็สะออนทุกมื้อเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังนอนกกอุ่นๆอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยนะคะ อันนี้ไข่ใหญ่ๆนี่สงสัยเป็นไข่สีช็อกโกแลตแน่เลย โอ้ย ออกมาแล้วค่ะ ไข่สีช็อกโกแลตค่ะ
ในการเลี้ยงไก่นะคะ เพื่อกินไข่นำนะคะ เหลือจากกินแล้วเฮาก็เอาไปขายเป็นรายได้เสริมนะคะ ในส่วนการปลูกผักต้นไม้นี่คือเป็นส่วนที่เฮาชอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นลูกชาวนาเนาะค่ะเนาะ นะคะ การเกษตรนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ การปลูกผักนะ ปลูกต้นไม้ในบ้านต่างๆนี่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ชอบ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดนำค่ะ จั่งใดก็ขอฝากช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ ซึ่งช่องน้อยๆเนี่ยเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ในอ้อมกอดนะคะ อ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ และก็บ่ลืมบ่ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับ 700 ซับค่ะ